ไอ้ล่าสุดไงอักษรย่อปอปลาพระเอ้ก
โอ ยเนี่ยพวกมึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าวะมีแต่คนบอกชื่อมึงดูหนังหน้ากูด้วยออฟมึงดูหนังหน้ากูกูก็อายเขาไอ้นิกกี้ก็โทรมาคนนั้นก็โทรหาไอ้พี่อุ๋ยก็แซวในรายการมึงคิดว่าไอ้พระเอกปอปาเนี่ยมันจะเป็นป๋องมึงก็คิดกันได้เนาะ
เออ เราเคยเป็นพระเอกหรือเปล่าพี่ป๋อง
มึงดูหน้ากูเนี่ยกูจะเป็นพระเอกได้ยังไงมึงบ้าเปล่า
ชาวเน็ตเขาก็พุ่งเป้าอ่ะคนอื่นไม่มีหลายคนเลยมากแต่พี่ป๋องก็คือหนึ่งในนั้นแบบเป็นคอมเมนต์เยอะที่สุด
ชาวเน็ตมันก็ตลกนะมึงดูหน้ากูด้วยหน้ากูเนี่ยเป็นพระเอกได้เหรอโอ้ยแล้ววัยกูนี่นะจะไปเตาะอะไรเด็กดูตายแล้วเนี่ยโอ้กูเห็นแล้วในโซเชียลแม่งชื่อกูก็หึงไปหมดเลยตลกว่ะขำอ่ะแต่คนไม่ขยันเล่นอำกูนะ
แล้วแล้วเคยไหมเคยทักไหมเคยเคยรู้จักไหมน้องคนนี้รู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่รู้ว่าน้องเป็นใครน้องเพราะว่าแก่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามไม่รู้แต่ถ้าเป็นดารารุ่นกูรู้แต่ถ้าเป็นดาราน้องๆรุ่นนี้เอาจริงคือ
เออ
หน้ามันคล้ายๆกันหมดแล้วก็ดูไม่ออกจำไม่ได้ว่ะมึงโทรมากูด้วยเรื่องนี้
รู้สึกยังไง เออใช่เราก็ต้องใช้เอาเสียงพี่ป๋องไปออกอากาศเพราะว่าคนเขาพุ่งเป้าไปที่พี่ป๋องเป็นพระเอก
<laughs> มึงไม่บ้ามึงก็เพี้ยนอะไรออฟ
ไม่ใช่แต่คือชาวเน็ตเขาพุ่งเป้าไปที่พี่ป๋องไงมันก็ต้องแก้ข่าวออกไปว่าแบบไม่ใช่นะ
ให้กูแก้ข่าวด้วยโอ้
เออมันต้องแก
ย
้
โอ้แก้ข่าวเพื่อ แล้วก็เมื่อวานนี้นั่งกินข้าวกับลูกชายลูกชายก็ดูอยู่ข่าวเนี้ย
เออเออ
ลูกชายก็แซวว่าว่าอะไรก็ลงที่ป้าอะไรก็ลงที่ป้าป้าก็เลยบอกว่าอ๋อป้าก็จบทุกทุกทุกเรื่องเหรอลูกเออเนี่ยเห็นข่าวก็แซวป้าแต่ป้าป้าป้าเราก็บอกว่าป้าไม่ได้พระเอกลูกดูหน้าป้าหน้าป้าจะเป็นพระเอกยังไงล่ะโถ่ไอ้ลูกเอ้ยเวลามีข่าวอักษรย่อนะกอไก่ปอปลาเนี่ยทุกคนคิดเป็นป้าหมดเลยเออ
ก็คือครอบครัวเข้าใจไม่ได้มีแบบว่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเขาก็แซวเราแหละเออเข้าใจ
อ่า มองเป็นสีสันเนอะพี่ป๋องเนอะ
สีสันสีสันสีสันไม่มีอะไรมึงจับกูไม่ได้หรอกไม่ต้องห่วง
อ่า อ๋อคือถ้ามีคือไม่รู้หรอก
กูระดับอาชีพ
เออเออฝากบอกอะไรถึงนิกกี้นะ
มันชั่วก็มันเนี้ยเมื่อกี้โทรด่ากันมันอ่ะอยู่ดีมันก็แคปหน้ากูแล้วไปลงบอกกูเป็นพระเอกตัวปอแล้วแลบบินแป๊บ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 กูอยู่กูดีๆมึงก็เอาลูกกูไปลงเพื่อ
ได้ เออ